นวณครับแล้วพอผมอยู่ศิลป์คำนวณผมก็เรียนหนักมากแบบพิเศษเพิ่มเพื่อจะมายื่นใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอรู้ว่า
อ่า อืม
Aero เขาเอาคะแนนแบบโคตรสูง แล้วพอบอกไปสอบผมไม่ไหวผมเลยตัดใจแล้วผมก็เลยแบบอ่ะเราหาอย่างอื่นก็ได้ที่แบบว่า
อ่า อ๋อไม่ได้ยื่นด้วย
ไม่ได้ยื่นเพราะว่าคะแนนมันโหดไป
อุ้ยจริงๆเราน่าจะยื่น
ในตอนนั้น โอ้คุณไม่ไหวคะแนนมัน
ไม่เพราะว่า คะแนนที่แบบ อันนั้นอ่ะมันคือรอบแรกรอบเดียว
อืม
รอบสองอ่ะมันไม่ได้คะแนนโหดเท่า
โอ้
รอบแรก
ผมเห็นผมถามคนที่จะเข้านะอย่างคุณอย่างเงี้ยได้ IELTS 8.5ใช่ป่ะ
ใช่
8.5จะได้800 800 800มันคือมันเกินไปครับอันนั้นฮะเอ
อ่า
อผมก็เลยตอนแรกผมตั้ง
ไม่แต่ว่า อันนั้นมันคือแบบตอนนั้นได้ แรงอะไรวะ ถ้าคะแนนประมาณนั้นนะมันจะได้แรงประมาณสเออตอนนั้นแรง30มันจะแรงมันจะประมาณแรง30
อืม
อืมซึ่งแต่เขารับ250ที่ไงรอบแรกอะ
อืม
แล้วมันเสียดายน่าจะยื่นน่าอยู่เพราะว่า
ผมได้ยินมาว่าตอนนั้นเรียนยากมากแต่ผมคิดไปคิดมาแล้วตอนแรกผมคิดว่าเออผมอยากเรียนวิศวะที่มันแบบแปลกใหม่ไม่ใช่วิศวะแบบว่าโยธาเครื่องกลเพราะผมรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแนวบ้างเหมือนส่วนตัวอะไรก็เลยแบบอ่ะ
อืม
search ดูเฮ้ย biomedical engineering หูยวิศวะอะไรดูเท่มากเลยแล้วตอนนั้นอินไอรอนแมนด้วย หลายๆอย่างผมก็เลยโอเคงั้นลองไป
อืม อ่า
search ดูผมเห็นว่าเขาทำเกี่ยวกับพวกเครื่องมือแพทย์หลายๆอย่างเนี่ยผมเลยตัดสินใจโอเคลองสมัครเลยพอสมัครปุ๊บติดดีใจมากดีใจมากติดมาแล้ว
อ่า อันนึงนะกำลังคิดอยู่
พอเรียนจริงปุ๊บมันเรียนทุกอย่างเลยครับมันเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะเลขมันเรียนทุกอย่าง
ไม่แต่ว่าถ้าลงถ้าไปสมัครตอนนั้นน่ะได้
แอโร่เหรอ
ได้เพราะว่า จำไม่ได้มันแรง ได้ประมาณ 20
ผมจำได้ว่ามันไม่ทันแล้วล่ะครับตอนเนี้ย
ไม่คุณจำได้มัน20กลางๆตอนนั้นน่ะแล้วนั่นคือรุ่นนี้ ซึ่งถ้ามันเป็นสองรุ่นก่อนน่ะมันได้
อืม
เพราะว่ามัน 20หรือ30 อะไรนะ
ไม่ทันละ ตอนนี้ผมต้องกลับไปเรียนวิศวะชีวการแพทย์ต่อนะครับผมต้องไปเก็บ
เออประมาณนั้นน่ะ
cal 2แล้วผมก็ต้องกลับไปเรียน thermodynamic ครับแต่ไม่เป็นไรครับเราจะสู้ครับ
โอ้แล้ว thermo ยากกว่าอีก
thermo ยากมาก
thermo ยากกว่าอีก
เวลาอยู่มหาลัยคือสอบไม่เคยรู้สึกว่าทำได้เลย
สู้ๆนะ เอ้ย biomed ต้องเรียน fluid ป่ะ
เรียนหมดเลย fluid เรียนหมดเรียนทุกอย่างแบบแม่งคือเรียนหมดเลยแบบทุกๆอย่างทุกๆอย่างทุกอย่างตอนแรกคิดใจโหแบบ มันเรียนเหมือนเรียนหมอตอนแรกเราคือเนี่ยตอนที่นี่อยู่ศิลป์คำนวณนี่ไม่เคยเรียนชีวะเคมีตั้งใจเรียนเลขกับฟิสิกส์เพราะว่าอยากไปเข้าที่มันแบบเพราะบางสาขาอย่างสาขาไอ้ดังเงี้ยมัน
อ่า อืม
คือวิศวะคอมหรือว่าเพราะวิศวะคอมมันแบบมันก็จะเป็นเขียนโค้ด cal ฟิสิกส์อะไรเงี้ยซึ่งแบบเราเรียนมาอย่างนั้นมันเพื่อนเนี่ยอยู่ศิลป์คำนวณไปเข้า robot robot มันไม่มีเคมีกับชีวะไงแต่นี่ไปเจอเคมีกับชีวะโอ้โห
อ่า <laughs> ขอให้โชคดีนะ fluid อะ
fluid นะฮะ
fluid ข้อสอบข้อสอบฟิสิกส์อะ ตอนนั้นอะตกอยู่อันเดียวคือตก fluid นะ
เฮ้ย นึกแล้วก็เศร้าจัง
<laughs> ขอให้สนุกกับ fluid นะครับผม fluid dynamic โอ้โห
โอ้
พูดถึงแล้วท้อเลย
นึกแล้วก็ท้อเลยยังเหลืออีกยาวไกลเลย
พูดถึงแล้วท้อ
ทำไงดี
เอย
ผมขอกำลังใจหนะครับ
อ้าย
ผมอยากจะขอทุกคนนะครับผมว่า ขอกำลังใจ สำหรับตั้งใจเรียนหน่อยได้ไหมครับ
เอางี้ก่อน
ผมเห็นหลายๆคนมักจะเดินมาหาเราแล้วพี่ปอนขอกำลังใจในการเรียนหน่อยนี่ถึงเวลาแล้วครับที่อยากจะขอกำลังใจจากทุกคนนะครับผมในการที่ไปเรียนวิศวะอีก2 ปีนะครับ
เราทำโปรเจกต์จบให้หน่อยดิ
โปรเจกต์จบคุณผมไม่เอาตัวเองไม่รอดเลยผมจะเอาโปรเจกต์จบ
เนี่ยตอนนี้กำลังเอาตัวเองไม่รอดเนี่ยกำลังคิดอยู่เลยเดี๋ยวว่าโปรเจกต์จบทำไงดี
ทุกวันนี้คือเห็นเพื่อนๆทุกคนรวมถึงไอ้ดังนะครับผมแบบว่าได้ไป fitting ชุดคุยแล้วเราก็คิดใจแบบโอ้มันเจ็บปวดเหมือนกันนะที่แบบว่าเราแบบว่า ต้อง drop เพราะว่ามาทำงานอะไรเงี้ยก็เราจะต้องกลับไป สู้นะครับผมกลับมา <laughs> ไปเรียน กลับไปเรียนนะครับผมไปใส่ชุดคุยครับผม ถึงแม้ผมจะรับปริญญานี่คือภูวินจบก่อนผมแน่นอนไม่ได้ว่าผมจบทีหลังแต่ว่าทุกคนมางานรับปริญญาผมด้วยนะครับ
ทุกคนมางานรับปริญญาผมด้วยนะครับอีก2 ปี
แต่ก็ ไปงานรับปริญญาภูวินก่อนนะครับแต่ว่า
อีก2 ปีครับ
มางานรับปริญญาผมด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะนานแล้วแต่ว่า มากันด้วยนะฮะ
เอางี้ก่อน อยากรู้มากเลยว่า
ว่า
จบ4 ปีครึ่งมันจบทันเพื่อนมั้ย
โอ้ผมจบหลังผมจบช้ากว่าเพื่อน2 ปี เพื่อนทุกคนบอกว่าปอน มึงอย่ากลับมาเลยเพื่อนมึงไม่น่าไหวหรอกมันยากมากก็เชื่อแหละว่ามันยากมากคือเพื่อนบอกว่าถ้าผ่านปี2กับปี3ไปได้ปี3เทอม1ไปได้แล้วชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะเลยเพราะว่า
เออแต่จริงหลังจากผ่านปี 3 เทอมหนึ่งอ่ะชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย
ปี 3 ปี 3 ถ้าปี 3 ถ้าปี 3แบบมันได้ดีมากเลยนี่ก็จะต้องสู้
เนี่ยเพราะว่าอย่างเช่นปี4เทอมหนึ่งใช่ป่ะที่กำลังจะเปิดอ่ะเรียนแค่4วิชา
อืม
เออมันเหลือแค่4วิชาเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ละมันก็จะง่ายต่อชีวิตดังนั้นสู้ๆนะครับ
ครับผม
สู้ๆนะครับรวมถึงทุกคนที่ดูอยู่นะด้วยนะครับผมสู้ๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมใครที่เรียนวิศวะเรียนหมอเรียนแพทย์เรียนทุกอย่างสู้ๆนะครับผมว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรง่ายครับ
ครับชีวิตนี้ไม่มีอะไรง่ายนะครับผมแล้ว พรุ่งนี้ใช่ปะใช่
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้เปิดเทอมแล้วนะครับวันที่7เปิดเทอมแล้วก็
พรุ่งนี้คือพรุ่งนี้เปิดเทอม ครับผม
สู้ๆกับ ชาวปีหนึ่ง
เราเพิ่งรู้เราเพิ่งผมสำหรับผมเพิ่งรู้ผมแบบค่อนข้างแก่นิดนึงแล้วเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาเราจะแวะกลับไปมอบ้างเราต้องนึกว่าเราอยู่ปี4แล้วทุกคนต้องเรียกเราพี่แล้วรู้สึก
ทุกคนด้วยนะ อืม
เดี๋ยวก็จะ23แล้ว24แล้ว ชีวิตมัธยมสบายสุดแล้วนะนี่อยู่ดีเรามาไลฟ์คุยเรื่องชีวิตเฉย
อืม เออ เออไม่แล้วแบบเมื่อวานคือวันแรกที่เดินเข้ามาหาลัยแล้ว ทุกคนไหว้
ทุกคนแต่
คือเป็น feeling ที่แบบ
จริงแล้วคุณยังเด็กอยู่นะ
อ่าใช่แต่คือแบบ เออพอมันเป็นป้ายชื่อแล้วมันก็เขียนวิทวะปีสี่
พี่ภูวิน พี่ภูวิน
เออแล้วมันก็เขียนพี่ภูวินวิทวะปีสี่แล้วคือแบบแล้วทุกคนก็คือแบบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็คืออะไรวะ
อ๋อพี่ ภูวินเหรอ ฝันดีครับไปนอนนะ
มันรู้สึกแปลกๆมันคืออะไรก็ไม่รู้ เอ้ย เนาะ มาเล่าปัญหาชีวิตกันเนาะ
อืม นะครับเดี๋ยววันนั้นเราจะกลับไปเรียนแน่นอนครับแล้วก็
เอาเงี้ยแหละ ก็สู้ๆนะครับทุกคนขอให้ทุกคนรอดกับปัญหาชีวิตตัวเองนะครับ วันนี้เราสองคน ลากันไปก่อนไหม
ไปแล้วเหรอ
ฮะลากันไปก่อนไหมเออ
ลากันไปก่อนก็ได้นะ
ก่อนที่เราจะเผาเพื่อนกันมากกว่านี้
ใช่ครับยังไงก็ จบตำนานนะครับผมเล่าเรื่องราวชีวิตนะครับ
ครับผม